สวัสดีครับ ผมลุงพลอย จากชมรมคนรักอัญมณี วันนี้เรามาถึงตอนสำคัญของการดูพลอยแท้แล้วนะครับ ท่านเห็นเส้นหินที่เป็นเส้นตรงใสๆอยู่ในเนื้อพลอยเม็ดนี้แล้วนะครับ เส้นหินหรือว่า growth line จะมีลักษณะเหมือนเส้นตรงใสๆอยู่ในเนื้อพลอย เป็นลักษณะตำหนิที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจเบื้องต้นว่าเป็นพลอยแท้ ตำหนิเส้นหินนี้โดยปกติหากใช้ลูปส่องดู จะมองเห็นในพลอยแท้แทบทุกเม็ด ค่อยๆดูไปช้าๆนะครับ เพราะว่าในการดูพลอย เราจะต้องจำหน้าตาของเส้นหินนี้ตลอดไป ตำหนิเส้นหินที่ท่านเห็นอยู่ในบุษราคัมเม็ดนี้ มีอยู่หลายแห่งนะครับ พลอยบางเม็ดอาจมีตำหนิเส้นหินเพียงแห่งเดียว ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ที่เราจะตัดสินใจเบื้องต้นได้ว่าเป็นพลอยแท้ ขอย้ำนะครับ ท่านต้องส่องหาเส้นหินเส้นตรงใสๆหน้าตาแบบนี้ตลอดไปในการดูพลอยแท้ เพราะว่าพลอยสังเคราะห์และพลอยปลอมจะไม่มีเส้นหินครับ เนื่องจากขณะนี้เขายังทำเส้นหินปลอมกันไม่ได้ แต่อีก100 ปีข้างหน้าอาจมีเส้นหินปลอมก็ได้ ถึงตอนนั้นค่อยมาพลิกตำราว่ากันใหม่ก็แล้วกันครับ โดยทั่วไปแล้วในห้องแลบตรวจอัญมณีเขาจะใช้กล้องจุลทรรศน์ไมโครสโคปที่มีกำลังขยายสูง ตรวจหาเส้นหินนี้เพื่อเป็นองค์ประกอบในการวิเคราะห์ว่าเป็นพลอยแท้ ส่วนเทคนิคในการตรวจหาเส้นหินด้วยตนเองนั้น ควรดูจากด้านหลังหรือด้านข้างของพลอย และขยับพลอยไปมา จะมองเห็นเส้นหินได้ง่ายกว่าดูจากด้านหน้าของพลอย ดีใจกับทุกท่านด้วยครับ ที่ดูพลอยแท้เป็นแล้ว ตอนหน้าเรามาดูตำหนิพลอยแท้กันต่อนะครับ เส้นตรงใสๆนี่คือเส้นหินในพลอยแท้ครับ